คำเตือน คลิปทุกสั้นเป็นแนวทางสำหรับความชอบในเรื่องจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงแต่จะทำเป็นผู้ช่องสิบต่างๆหลายหากได้มีเจตนาร้ายหรือทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่บุคคลหรือหน่วยงานใดหากข้อมูลไม่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดทางผู้จัดกราบขออภัยเป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ วันนี้มีภาพยนตร์จากต่างประเทศมารีวิวค่ะ แต่ว่ารอบนี้พิเศษเพราะว่ามาทีเดียว หก ภาคเลย ก็คือภาพยนตร์เรื่อง Final Destination ค่ะ ภาคแรกมาในปี สองพัน ค่ะ แล้วก็ภาคที่สองมาในปี สองพันสาม ห่างกัน สาม ปีค่ะ แล้วก็ภาคที่สามยังมาในปี สองพันหก ซึ่งห่างกัน สาม ปีอยู่ แล้วก็ภาคที่สี่เหมือนกันค่ะ ออกมาในปี สองพันเก้า อ่าเรียกว่าห่างกันสาม สามปีเหมือนกัน แต่ว่าภาคนี้มีความมีความแปลกก็คือใช้ชื่อว่า The Final Destination ค่ะ ไม่ได้เป็นแบบ Final Final เขาเรียกอะไรนะ Final Destination ธรรมดาละ เพราะว่าภาคภาคภาคสี่เนี่ย ตอนนั้นรู้สึกจะเป็น ทรี ดี หรือ โฟร์ ดี นี่นะคะ ที่กำลังฮิตเลย โอเค แล้วก็ภาคที่ห้า อันนี้มาแปลกแหวกแนวหน่อยค่ะ มาอยู่ที่สองปี มาในปี สองพันสิบเอ็ด ค่ะ แล้วก็ภาคสุดท้าย ภาคที่หก มาในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้านับห่างจากภาคที่ห้า อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ ปีได้ค่ะ แต่ถ้านับจากห่างจากภาคที่หนึ่งน่ะ โห ยี่สิบห้า ปี แล้วแต่ละภาคค่ะ ตั้งแต่ภาคหนึ่งถึงภาคที่ห้า อยู่ที่ประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที ชั่วโมงครึ่งเนี่ยค่ะ มีภาคสุดท้ายภาคที่หกค่ะ ที่ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบ ประมาณ สี่สิบ นาที สิบห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ โอเค แล้วณตอนนี้ปัจจุบันนี้รับชมในที่ช่องทางของ Max โอเค มีภาคไทยครบหมดเลยนะคะ อืม แต่ว่าภาคหนึ่งภาคสองแล้วภาคสามอ่ะ ผมจำไม่ได้ว่าก่อนหน้านี้ใครภาค แต่ผมจำภาคหนึ่งได้ว่าน่าจะเป็นมิอินซีกับพันธมิตรค่ะ ประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าตอนนี้พอมาแม็กรู้สึกเหมือนเขาภาคใหม่ ภาคใหม่ แต่ไม่ได้กังวลค่ะเรื่องเสียง background ต่างๆอ่ะ ก็ยังก็ยังดูดีอยู่ แล้วก็ภาพก็ชัดขึ้น คุ้มเลย อืม แต่ว่าภาคไทยอันหนึ่งอ่ะไม่ใช่นะคะว่าภาคใหม่ก็ถ้าใครติดภาพไหนก็ อืม ก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังดูได้อยู่นะ อืม แล้วก็ผมขอแจ้งอย่างนี้ก่อน เพราะว่าเรื่อง Final แต่ละภาคเนี่ยผมดูแค่รอบละภาค รอบละครั้งเดียว พูดผิด อ่า ภาคละครั้งเดียว ก็เลยแบบไม่ได้ไม่ได้ไอพอมีภาคสุดท้ายออกภาคหกก็เลยต้องมาดูย้อน แล้วก็ผมขอย้อนนิดนึงค่ะ อันเนี้ยย้อนเพื่อ remind ความทรงจำผมคือ ผมดูครั้งแรกอะน่าจะประมาณมสี่มห้าจำไม่ได้นะคะเป็นเทอมสอง อีกวันนึงเปิดเรียนแล้ววันนั้นวันวันอาทิตย์นะคะอันนี้ค่ะไอก่อน เป็นวันอาทิตย์ค่ะ แล้วก็วันจันทร์เนี่ยต้องเป็นวันเปิดเรียนวันแรกแต่รู้สึกจะเป็นพักเทอมสองค่ะ เพราะผมจำได้วันนั้นผมขอยืมเสื้อเพื่อน พอไปนอน ในเป็นบ้านของเพื่อนพี่ชายผม ไปกินสุกี้กันตอนเย็นในนี่แหละค่ะ แล้วก็มาเล่นเกมกัน ตอนนั้นเป็นเพย์หนึ่งหรือ Nintendo Switch จะไม่เอ้ย Nintendo ไอ้ที่มันเป็นเถาขายไม่ออกมาค่ะ Nintendo ตอนนั้นน่ะ ก็เล่นเพย์หนึ่งกันนี่แหละเล่นเล่นอะไรกันตามภาษากินลอกกินอะไรกันนะมันสับสนนะจำไม่ค่อยได้แล้วจำได้ว่ายืมเสื้อเพื่อนเพื่อนก็เอาเสื้อมาให้เพราะเพื่อนผมมาอยู่ในซอยนั้นจำได้ พี่ตุ้ยเอาเสื้อมาให้เสื้อพละตัวเบลอเลยจำได้ไซส์แกไซส์ผมอะ คนละไซส์กันเลยค่ะโอเค แล้วจำได้เหมือนเพื่อนอยู่กันเยอะในในบ้านค่ะก็เหมือนเล่นเกมสักพักอะแล้วก็แบบ คือเกมมันเล่นได้ทีละสองคนคนละฝั่งวินนิ่งไงเว้ยแล้วรู้สึกว่าตอนนั้นมีหนัง มีหนังเข้ามาตอนนั้นเป็นแผ่น วี ซี ดี เลยค่ะมีสองแผ่นก็เลยเอ้ยดูหนังกันดูหน้าดอกนะตอนห้าทุ่มค่ะ จากกันดูกันนอนดูกันประมาณสี่คนมั้ง เออ จำไม่ผิดเลยว่าพี่ชายผมพี่อีกแล้วใครอีกคนนึงนะหรือมีสี่คนมาเนี่ยค่ะนั่งดูกันอยู่ โหจำได้ว่าสนุกสุดๆเลยค่ะคือตอนนั้นตั้งแต่กินสุกี้ที่บ้านเสร็จแต่ว่ามาดู ดูหนังเสร็จโหถ้าดูหนังกับเพื่อนสนุกมากไม่รู้ดิดูหลายๆคนมันสนุกอะ แล้วตอนนั้นมันไม่ได้มีโซเชียลอะไรให้เราฆ่าเวลากันอะต่างคนต่างก็ไม่ได้มีมือถือไว้สำหรับ เขาเรียกว่าไงนะ เป็นเป็นเบอร์บ้านกันอยู่ค่ะไม่ได้มีมือถือต่างคนต่างมีโซเชียลมี มีของตัวเองค่ะเราก็เลยแบบไม่ได้ขนาดนั้น ก็เลยแบบโอเคพออยู่ด้วยกันโหดูสนุกมากปิดไฟดูมันดูในโรงค่ะ แล้วก็ดูแบบรู้สึกว่าตื่นเต้นน่ากลัวมากนะตอนนั้นจำได้พอหยุดแผ่นหนึ่งอะต้องขอพักไปเข้าห้องน้ำแล้วไปเข้าห้องน้ำผมก็ต้องเรียกอะไปเป็นเพื่อนหน่อยอยู่ก่อนอยู่ไปของเข้าก่อนอยู่แบบ อย่างนั้นอะแล้วกลับมาดูกันดูจนดึกอะเออแล้วก็คุยกันแล้วก็จนแบบต้องหลับไปแล้วว่าตอนเช้าต้องไปโรงเรียนกันแล้วไง อืมก็แบบสนุกดีอืมเอามาได้เข้าเรื่องค่ะขอโทษนะคะอืมมา มาเข้าเรื่องภาคหนึ่งอะรีวิวภาคหนึ่งโหยุคนะปีสองพันยังเป็นโทรศัพท์บ้านกันอยู่ค่ะในเรื่องนะคะ จะเป็นโทรศัพท์บ้านกันอยู่แต่ว่าในนักแสดงอะที่รู้จักเลยก็จะเป็นอาริอาเธอร์อืมตอนสาวๆเลยโคตรน่ารักผมบอกเลยแล้วก็มีคนที่ผมรู้จักคือพี่ชอนวิลเลียมสกอต ในในอเมริกันไทยค่ะที่ แม่เขาแบบเป็นพาเมล่าเนลสันนะถ้าผมจะแม่จะไม่จะไม่ผิดนะแม่เขาแซ่บๆอ่ะก็ที่ที่เพื่อนเขาชอบอ่ะ ที่เพื่อนเขาตัวนั้นเนิร์ดชอบอ่ะนั่นแหละอืมแล้วก็รวมถึงพี่โทนี่ทอส สัปเหร่อในตำนาน เจ้าของเรื่อง Candyman ที่เป็นชื่ออัลบั้มของ พี่ ซี โฟร์ ค่ะนั่นแหละ เอามาจากภาพยนตร์ Candyman นี่แหละ ในตำนานแหละ อืม ก็คือแนวคิดของเรื่อง Final Destination น่ะ ต้องอย่างนี้ค่ะเขาเป็นหลัก เป็น mindset ของเรื่องนี้เลยเป็น mindset เพื่อทำมาหนังของเรื่องนี้เลยค่ะ คือแนวคิดโคตรดี ไม่มีฆาตกรนะคะ ไม่มีฆาตกรเลย ไม่มีฆาตกรเลย แต่มีเขาเรียกว่าในเรื่องเขาเรียกว่าความตาย ความตายมาในรูปแบบของธรรมชาติ ดินน้ำลมไฟต่างๆนาซึ่งก่อให้ให้เกิดอุบัติเหตุ อืม แล้วอุบัติเหตุพวกเนี้ยสยองมาก ก็คือการรีวิวคือเหมือนกับไป เขาเรียกว่า ไม่ได้เรื่องไปไปเกิดไปเจอล่องความตายต่างๆเป็นนิมิตมาก่อนทำให้รอดจากความตาย แล้วคนที่รอดณตอนนั้นน่ะ ก็ต้องมาใช้ คือยังไงคือตายก็คือต้องตายค่ะไม่มีใครรอดจากความตายละ อาจจะโกงอะไรยื้อได้ แต่ก็สุดท้ายคนเราก็ต้องตายไม่ว่าด้วยวิธีไหนอยู่แล้วค่ะเป็นสัจธรรมของเรื่องนี้เขา แล้วก็ พอเห็นนิมิตแต่ทำให้รอดมาได้ หลังจากนั้นนะคะความตายก็จะไล่เรียงจากนิมิตว่าใครตายก่อนตายหลัง เนื้อเรื่องมีประมาณนี้เลยค่ะ แต่ความสนุกของเรื่องนี้คือพล็อตมันเป็นอย่างนี้ทั้งสี่ห้าเรื่องค่ะ มันเป็นอย่างนี้ ในแต่ละเรื่องจะมีการหาข้อมูล เพราะว่าในเรื่องอาจจะรู้ รู้ไม่เท่าเรา บางเรื่องเราก็พังพลาดเราก็ยังอยู่รู้ไม่เท่าเรื่อง ในในเรื่องค่ะเขารู้ไม่กัน อืม แต่ว่าความสุดที่คือที่เป็นคนชอบคือว่าณตอนนั้นที่เขาออกมาเรื่องเนี้ยช่วงนั้นเป็นเรื่อง Scream แล้วก็ I Know What You Did พวกแนวแบบ slasher แนวไล่ฆ่าต่างๆอันนี้เขามาฉีกนะตอนนั้นคือว้าวมาก ใช้ความตายเป็นน้ำลมไฟไม่ใช่ผีด้วยนะคะ เป็นความตาย เป็นความรู้สึกมา sixth sense อะที่มีความเสียวสันหลังวาบขึ้นมาเนี่ย อืม แล้วคือแบบจุดขายก็คือฉากตายสยองมาก แรกๆว่าสยองก็ตกใจอะนะหลังๆนี่ยิ่งโหดภาคหลังยิ่งโหด คือแบบเป็นหนังที่แบบหวาดเสียวน่ากลัว แล้วคือแบบกูจะเอาอะคือความตายกูจะเอากูทำทุกอย่างอะเล่นทุกอย่างอะอืม แล้วก็ ผมอย่างนี้ค่ะภาคแรก เรื่องเกิดขึ้นบนเครื่องบิน เอาเหตุการณ์ที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดต่างๆนะแต่ว่าด้วยสถิติก็ไม่ได้เยอะนะคะ การที่เครื่องบินจะตกหรืออะไรเงี้ยแต่เขาเรื่องนี้มาเล่น ทำให้คนนะตอนนั้นผมว่าหลอนขึ้นเครื่องบินอ่ะ คือคนที่กลัวขึ้นเครื่องบินอยู่แล้วน่าจะหลอน อย่างที่รู้ว่าผมอ่ะไม่ได้มีโอกาสขึ้นมาขึ้นตอนโตตอนไปทำงานเว้ยค่ะเหมือนบริษัทส่งให้เลยพวกเนี้ยเออเบอร์กับบริษัทได้ก็เลยรู้ว่าความน่ากลัวตอนขึ้นกับตอนลงมันเสียวมาก แต่เออในเรื่องคือรู้เลยว่าอืมเอาเรื่องนี้มาแล้วแบบอืม เสียวเลยค่ะ อืม แล้วก็เอ่อในเรื่องอะก็จะเป็นเหมือนแบบเราก็จะพยายามพากลุ่มเพื่อนเราอะในการรอดปลอดภัยจากความตายที่มันไล่ล่าเรา เออก็ต้องสังเกตตลอดเวลา ต้องแบบเขาเรียกอะไรนะอ่า คือการจัดลำดับอันนี้ภาคหนึ่งพูดเรื่องการจัดลำดับความตาย อืม แล้วก็เพื่อที่ให้อะในการเล่นในการเล่นว่าเขาจะไปในแนวทางทิศทางไหน เพราะตอนนั้นเป็นเรื่องใหม่มากคนไม่รู้โอ้ยกว่าจะรู้ได้เป็นรายที่สี่ที่ห้าแล้วมั้งคะเอ้ยรายที่สองที่สามแล้วมั้งกว่าจะรู้อะ แบบพระเอกจับทางกว่าจะอะไรได้อะ ก็ถึงบอกว่าโหตอนนั้นว้าวมากถึงบอกว่าเป็นหนังก็น่าจะเป็นบรมครูเหมือนกันนะคะ ถ้าสนใจอะปิดคลิปไปดูเลยค่ะมีเวลาเจ็ดชั่วโมงอะไปดูเลยแต่ไม่ได้เกิดไม่เจ็ดชั่วโมงนะผมดูแต่เที่ยงจบตอนสามทุ่มครึ่งอะ กี่ชั่วโมงหกเจ็ดแปดก็ ประมาณเดี๋ยวนะเพราะ ชั่วโมงครึ่งใช่ไหมชั่วโมงครึ่งชั่วโมงครึ่ง ชั่วโมงครึ่งแปดแปดสามเป็นเป็นคู่ใช่ไหมสามคู่สาม ก็ประมาณสิบชั่วโมงตีสิบชั่วโมงค่ะ เว้นแบบไปไป stop แต่ผมไม่ stop เลยผม non-stop ดูยาวมาสิบชั่วโมงค่ะ อืมแต่ถ้าไม่เข้มไม่แข็งแกร่งอะอย่าทำค่ะผมบอกเลยถ้าถ้าไม่ใช่นักนักดูหนังเป็นแค่แบบแค่ดูหนังอะอย่าทำค่ะสำหรับคนที่แบบดูซีรีส์สิบหกตอนรวด ดูหนังแบบสามสี่วันติดอะต้องอย่างนั้นเท่านั้นค่ะถ้าแบบยังแบบเลเวลยังไม่ถึงแบบผมบอก มองว่าอย่ามันเครียดมันเลยมันดูไม่สนุก มันดูไม่สนุกอืมโอเคมาต่อ หลังจากที่ได้ถ้าชอบไปดูแต่ถ้าไม่ดูฟังต่อมาค่ะ อ่ะภาคแรกเป็นเรื่องของจัดรูปแบบความตายอืมแล้วก็มีอันนึงที่เขาเฉลยมาภาคแรกคือเรื่องกับเด็กในในทางกลับกันถ้ายังไม่ถึงคิวของตัวเองก็ทำยังไงก็จะไม่ตายอันนี้แบกแบกมานิดนึงแบกมานิดนึงนิดนึง แล้วก็ในเรื่องอ่ะนางเอกชื่อเคลียร์ริเวอร์ แปลเป็นไทยดิ แปลเป็นไทยดิอืมแปลเป็นไทยดิอืม น้ำใสแม่น้ำใสแม่น้ำใส อืม ว่าคุณทำเป็นคนไทยอ่ะอืมผมชื่อตลกมากเวลา คนแบบอืมคนฝรั่งชื่ออย่างเงี้ยตลกดี โอเค ภาคหนึ่งจบไปแล้วค่ะรีวิวประมาณนี้ ประมาณนี้แต่ภาคสองอะผมว่าแนวคิดมันเป็นถูกทั้งเรื่องค่ะผมว่าฟังกันน่าจะปิดแล้วก็ถ้าสนใจก็ไปถ้าไม่ปิดมันจะมี spoil ด้วยนะคะภาคสอง spoil นิดนึงอืม โอเคมาเริ่มภาคสองค่ะ ภาคสองมือถือเริ่มมีมือถือเข้ามาเริ่มในเรื่องนะไม่ใช่เป็นโทรศัพท์บ้านอะแต่เป็นจอขาวดำ เป็นจอขาวดำแล้วก็ภาคสองอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนไฮเวย์ ไฮเวย์เส้นทางเหมือนเราไปพัทยาอย่างเงี้ยถนนเลขเจ็ดแต่เลขเก้าอย่างเงี้ยที่เราไปกันอะ ที่ผมไปบ่อยๆอะนั่นแหละบนไฮเวย์ ไม่มีทางหนีได้เลยฉันเลยต้องเอ่ยปากเนี่ยนะคะถ้าเกิดเหตุข้างหน้า แล้วคนที่มาตามหลังมาคือถ้าเกิดชนหนักขึ้นมามันหยุดไม่ได้จริงค่ะถนนมันรถมาด้วยความเร็วอ่ะเขาถึงไม่อยากให้มีอุบัติเหตุไง แต่ว่าอุบัติเหตุมันเกิดไม่ว่าจะย่างแฝดหรือคนขับประมาทต่างๆมันเกิดปัจจัยมันเยอะอืมภาคที่สองนี่นักแสดงมีเอเจคุก ตอนสาวๆโคตรน่ารักใครไม่รู้จักก็เอ่อคิมเมลไมล์ตอนซีซั่นแรกอืม แล้วก็ อืมนั่นแหละ อ่านางเอกภาคหนึ่งกลับมาค่ะอาริอาเตอร์ น่ารักทั้งคู่คูณสองโคตรน่ารัก ทำผมสีทองด้วย แบบสุดๆอืม แต่ภาคสองเนี่ยเกี่ยวกับภาคแรกชัดๆเลยเหมือนแบบทีบิวอ่ะ อืมเพราะว่ามีคุยเรื่องทฤษฎีของภาคแรกมีกล่าวถึงภาคแรก อืม แล้วก็ภาคได้เป็นแนวเหมือน อ่าเหมือนสืบสวนหาข้อหา หาคนเพราะว่ามันจะไม่เหมือนภาคแรกอะคนจะกระจัดกระจายอะก็ต้องไปตามหากันมาแล้วก็เริ่มหาทฤษฎีใหม่ๆเข้ามามาเกี่ยวข้องอืม แล้วก็เพราะว่ามันจะมีเขาเรียกว่าอ่า เอ่อส่วนร่วมในทีมเข้ามาร่วมด้วยแล้วก็เรียกว่า อืม อะไรอะมันคือ ลำดับภาคแรกคุยเรื่องลำดับใช่ไหมคะ ภาคนี้เรื่องโดมิโนอืม โดมิโนเข้ามาคือแบบผมบอกเลยว่าเชี่ยมาก คือ เขาเรียกว่าอะไรนะอ่า พอมีลำดับมาแล้วพอมันข้ามหรือมันรายการเรียงใหม่อ่ะอันเนี้ยเขาน่าจับรูปแบบกันมันมีทฤษฎีใหม่เข้ามาภาคสองนี่ก็เลยแบบไปอีก step หนึ่งคือถ้าดูภาคแรกชอบมาภาคสองก็เหมือนกับมาต่อยอด เออถามว่ามัน ถ้าชอบ คือแต่ไหนบอกค่ะว่าจุดขายคือฉากกันเอาอะไรมาฆ่าเนี่ยแหละจะโหดขนาดไหนเพราะว่า เริ่มมีแบบอย่างใกล้ๆครั้งแรกเพราะครั้งแรกยังไม่เยอะครั้งแรกก็เดือดอยู่นะ เออครั้งแรกก็เดือดอยู่ ก็เดือดเดือดอยู่แต่ก็แบบ เดี๋ยวผมจะมีอีกคลิปนึงเป็น spoil ค่ะไปลองดูได้เลยน่าจะเดือดกว่านี้อันนี้แค่มาเล่าให้ฟังก่อนอืม แล้วก็ ภาคสองนี่ก็มีปมเหมือนกันปมกับภาคแรกเพราะว่าแบบ relate กันอันนี้ชัดเจนทีบิวจัด โอเค พอจบภาคสองมาภาคสาม อันเนี้ยโหย เซฟปากอะผมว่าเหลือจะเชื่อมากก็คืออ่านางเอก แมรี่อลิซาเบธ ถ้าใครไม่รู้จักก็คือเล่นเป็นลูกสาวจอห์นแมคเคลนใน Die Hard สี่ที่มาน่ารักน่ารักเลยเออที่ลูกสาวที่แบบไม่ชอบพ่อ ถ้ายังไม่รู้จักอีกก็เป็นนักฆ่าที่ครอบครัวโดนฆ่าแล้วก็มาล้างแค้นในทีมของแฮร์รี่ควิม ในเอ่อ Birds of Prey อ่า ถ้ายังไม่รู้จักอีก อ่ะ อยู่ในเอ่อในเรื่องของ Deadpool ของพี่ควินตินไฮโนหนังที่แบบ dialogue โคตรเท่ในตำนาน อืมนี่แหละ มูมี่เกดาฉ่ำไปผมจำไม่ได้ แล้วก็อีกเรื่องที่จำไม่ได้เรื่องนี้ อ่า Ten Cloverfield Lane ในตระกูลโคเวอร์ฟิลด์อะค่ะ แต่ก็ที่โดนพี่อ้วนจับลงมาในอ่าใต้ดิน อืมไอ้ที่หลอนๆนะคะ spoil ก็ spoil ได้ไหมที่ตอนจบที่ขึ้นไปข้างบนอ่ะอ่านั่นแหละ อันนี้กันดีน่ารัก แล้วอีกเรื่องอันนี้ยังไม่ได้ดูค่ะ เรื่องเคสที่เป็นแบบเหมือนนักฆ่าต่างๆอ่ะที่บอกว่าซีดก็เพราะว่า อ่าพี่แบรี่เราอ่ะ มาชุดกางเกงยีน super low ยุคนั้นฮิตมาก โคตรน่ารักโคตรเซ็กซี่เลยแบบเสียวผมแบบเสียวเลย คือเซ็กซี่มาก ผมไม่รู้จะยังไง แต่ก็มือถืออย่างที่บอกอะเริ่มเป็นจอสีละอืม แล้วก็ มีพูดถึงภาคหนึ่งบ้าง อ่า มีพูดถึงยกยกมาบ้างเคสคือเที่ยวบินหนึ่งแปดศูนย์แต่ว่าภาคสองก็ไม่ได้พูดถึงตรงๆเลยพวกเนี้ย อืม แล้วก็เหมือนผมมาไม่เจอ เขาเรียกว่านะ พี่พี่โทนี่โทนี่ทอล่ะสับเปลืออย่างนานแล้วอะหรือมีผมจำไม่ได้อะอืม แต่ผมจำไม่ได้ว่ามี อืม ภาคนี้ก็คือแบบมาอีกรูปแบบหนึ่งอืม เป็นกล้องถ่ายรูปใช้กล้องถ่ายรูปที่ตอนกำลังฮิตกล้องดิจิตอล พวกอันเล็กอัน ยุคนั้นมันจะเป็นเหมือนเหลี่ยมๆอะเหมือนโทรศัพท์เป็นเหลี่ยมๆหนาๆค่ะ รุ่นรุ่นหลังๆนี่น่าจะไม่เคยเห็น เหมือนอันเท่าเมาส์ค่ะ แต่นานนะว่าแล้วมีแฟลชมีอะไร ชาร์จที่แบตก็จะหมดอะค่ะถ่ายได้ไม่กี่รูปก็หมดอะ เมมก็เป็นแพงอะยุคนั้นนะ อืมยุคนั้นคือทุกอย่างอยู่นอกมือถือหมดค่ะเป็นดีไอก็ได้ในมือถือหมด ประมาณนั้นใช้หลักสูตรใหม่ การเรียงลำดับก็มาการกระโดดข้าม การที่จะแทรกกลาง อืม แต่ก็ยังเหมือนต้องต่อยอดอยู่ก็ใช้แบบสาวๆมาเล่น เอาฉากความความหวาดกลัวในการฆ่าต่างๆมาเหมือนเดิมค่ะ โอเค แล้วก็ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะเป็นเป็นแนวแบบเป็นเป็นแนวแบบตาม ตามนะตามจากเขาเรียกว่าตามจาก เอ่อ ความตาย แล้วก็หนีจากความตายกันอยู่ยังเป็นตี้อยู่ ยังเป็นหาตี้แล้วก็แบบเอ่อแต่ภาคนี้มีพี่น้องอ่ะพี่เอลิซาเบธพี่แมรี่เอลิซาเบธมีน้องสาว อืม ประมาณนี้ก็ไม่ได้อะไรโอเค แล้วก็จบภาคสามมาภาคสี่ อันนี้นี่คืออ่าผมความถามผมนะฉากการฆ่าเริ่มเริ่มเดือดละเริ่มเดือดละเริ่มแบบเชิงหนาละ เชิงหนาละเริ่มแบบเริ่มแบบปิดแอคอะกว่าจะฆ่าแต่ละคนนี่แบบ อืมล่อแล้วล่ออีกโยงแล้วโยงอีกให้เราเสียวจะโดนตรงนี้หรือเปล่าคือเขารู้ค่ะว่าเรารอค่ะเขาว่าเอานี่มาไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ยังยังหลอกหลาย step มากภาคสี่แล้วก็ภาพสวยละคือเขาเป็นในยุคที่เป็นแบบเหมือน โฟร์ เค เข้ามาแล้วมั้งคะ อืมก็เลยสวยมากแล้วทำเป็นพัน ทรี ดี โฟร์ ดี จำไม่ได้ละ แต่ว่านักแสดงไม่คุ้นเลยอืมแล้วก็แบบพูดถึงภาคหนึ่งแบบ ไกลๆแต่ก็มีแบบชื่อนางเอกภาคหนึ่งแบบทำเป็นชื่อสระว่ายน้ำอ่า อ่าเคลียร์เคลียร์เคลียร์ริเวอร์ชื่อสระว่ายน้ำ แล้วก็ใช้อันเดิมคือมีเรื่อง เขาเรียกอะไรนะ มีเรื่องของที่เพิ่มมานะจากแนวแนวสามภาคก็คือมีเรื่อง อ่า ถ้ายังไม่ถึงรอบการตายตัวเองอะทำไมก็ไม่ตาย อันนี้เพิ่มไว้ชัดเลย ให้เห็นเห็นเลยว่าแบบมาไง อืม เพราะที่ภาคสองก็ชัดแล้วนะ ภาคสองก็ดับแบบ จ่อหัวเลย เออ ภาคภาคสี่นี่คือแบบก็ชัดๆอยู่ก็คือแบบ อือดีดดิ้นกันเลยอ่ะ อืม แล้วก็ภาคสี่มีเพิ่มอันนี้คือเรื่องมีนิมิตหลอกรอบสองปกติในเรื่องทุกเรื่องเขาจะมีนิมิตแค่รอบเดียวแล้วคือจบไปเลย อันนี้มีหลอกรอบสองมาอีก แล้วหลอกยาวเลย หลอกจนแทบผมนึกจะจบแล้วจนเป็นฉาก final ยัง วืดกลับมาหลอก เป็นนิมิต แล้วก็มามาใหม่ซึ่งไปอีกทางนึงเลย เหมือนถ้าถามผมมันคือเหมือนฉากจบที่เป็น alternate ending เหมือนเป็นแบบ จบอีกแบบอะที่ไม่เหมือนเนื้อเรื่องอะจบอีกแบบนึงแต่เนี่ยอยู่ในเนื้อเรื่องเลย ซึ่งเป็นแบบโอ้เออก็เท่ดีนะเออหลอกที่มีสองรอบ อืม แล้วก็เดี๋ยวนะภาคสี่ภาคสี่มีพี่โรพิทอสมี มี อ่า แล้วก็อันนี้มาภาคห้า ภาคห้าอันนี้ทฤษฎีที่มีเริ่มแปลงยัดเข้ามา อืม ยัดเข้ามา คือภาคห้าความเปรี้ยวคือระหว่างทางอ่ะเขาไม่เอ่ยถึงภาคหนึ่ง เขาไม่ไม่ไม่เอ่ยถึงโทนี่ทอสเลยบอกว่ามันเป็นภาคแยกออกมา แต่ต้องไปดูดูในรีวิวค่ะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเฉลยให้รีวิวเดี๋ยวผมเฉลยให้ อืมแล้วก็มีแนวคิดใหม่ อืม แล้วก็มีแนวคิดใหม่ แต่ตอนที่พี่โทนี่ทอสมาคำพูดแกมันก็ย้อนแย้งอ่ะผมตัดแล้วมันมีไม่มีกัน ให้คุณไปดูเขาได้ไปดูโทนี่ทอสกัน อันนี้มีแนวคิดใหม่ คือถ้าการกระโดดข้ามจะมีสองแบบ คือถ้าไม่ตาย ถ้าไม่ตายแล้วแบบกลับมาเกิดอะวุบแล้วก็กลับมามันจะข้ามไปใช่ไหมคะอันนี้คือ อ่า ถูกถูกฆ่าคือถูกฆ่าตายจริงๆเลยเพิ่มเข้ามา อีกอันหนึ่งคือ อ่าไปฆ่าเขาหรือฆ่าใครแล้วตายเอาไม่ให้มาแทนเขาเรียกว่ามุกมีมุกเกิดใหม่กับมุกแบบฆ่า อืม ฆ่าคนจะเกิดใหม่อ่ามีสองอัน อันนี้เพิ่มเข้ามา ก็เลยบอกความความดิบความเถื่อนคือแบบอืมภาคห้าก็เสียว เสียว คือแบบโหดอะถามผมนะคือโหดอะทำให้มันแบบวืดเข้ามาเลย อืม น่ากลัว น่ากลัวอยู่ ส่วนภาคสุดท้ายภาคที่หกค่ะ อันนี้คือ โอ้ ผมพูดทีเดียวมันเป็นหนังใหม่ ผมเพิ่งดูรอบแรกอะ อย่างนี้ดีกว่า ภาคหกคือ เอ่อถ้าหยาบๆก็คือพ่อทุกสถาบันค่ะ พ่อทุกภาคหนึ่งภาคสองภาคสามภาคสี่ภาคห้าเป็นรูปภาคนี้ภาคนี้ขมวดรวมไว้หมดเลยจบแบบสมบูรณ์แบบผมบอกเลยอยากจะสร้างเพิ่มก็ได้ค่ะ แต่ว่าเนื้อเรื่องภาคหกผมว่าจบสนิทอะ จบแบบชิลๆอะจบแบบ เจ๋งเนี่ย แล้วก็ภาคที่หกอะเป็นภาคแรกของพี่โทนี่ทอนนะพี่โทนี่ทอนตัวจริงเสียไปนะคะก็อยู่ในความทรงจำค่ะพี่โทนี่ทอนอืม ดูแก Resident Evil แกก็เล่นนะภาคแรกอะเนอะพิเศษอะใช่ปะ เออ แกก็เล่น Candyman ผมก็ดู หนังแบบยุคนั้นอะพี่ชายผมชอบดูหนังผีมีทุกเรื่องอะ ผมถึงแบบ มีมีทักษะเรื่องหนังสยองอะค่ะอืม ภาคนี้ดีภาคสุดท้ายผมว่าดีนะ ดีดีในเรื่องเนื้อเรื่องด้วยแต่ผมติดอยู่อย่างเดียวที่ผมไม่ไม่โอเคภาคสุดท้ายคือนางเอก นางเอกทุกภาคที่ผ่านมาคือ น่ารักอะเพราะว่าเป็นแนวหนังไล่เชื่อ slasher ค่ะ นางเอกต้องวัยใสใสวัยรุ่นน่ารักแต่อันนี้นางเอกผมไม่รู้อ่ะผมไม่ไม่ไม่อ่ะนางเอกผมไปดูนะเขาเป็นนักร้องดังค่ะพี่เป็นนักร้องดังของแคนาดา อืมแสดงดีไม่ติดเลยเลยแสดงทุกอย่างดีแต่แค่รูปลักษณ์ผมไม่ชอบแค่นั้นเอง รูปลักษณ์ไม่โดนไม่โดนเส้นผมแค่นั้นเองเออ นอกนั้นคือตกภาคที่ผ่านมาผมแบบโหฝันละเมอเลยค่ะพอเจอพี่คนนี้แบบอ๋อยคนอื่นได้ไหมอ่ะคือภาคนี้มันภาคปิดจบอ่ะโอ้แต่เล่นดีไม่เป็นไรค่ะคนอื่นไม่เป็นไรพี่อยู่นะ เออ ถ้าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะนางเอกเวนส์เดย์อย่างเงี้ยเพื่อนเวนส์เดย์มาเล่นอย่างเงี้ยเออพระเอกตัวเล็กๆเหมือนกันเงี้ยเอามาเล่นแต่น่าแต่งบไม่ถึงอะแหละ แต่อื่นดีหมดทุกอย่างเอฟฟงเอฟเฟกต์เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องปิดจบทุกอย่างแบบ ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ค่ะปิดจบสมบูรณ์แบบ finale แบบสุด ผมบอกเลยถ้าอยากยกอะไรเป็น finale อะ Final Destination หกปิดจบได้สวยงามสุดๆเลยค่ะ โอเค แต่ก็ประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวมาตยาเดี๋ยวผมจะมีคลิปรีวิวอันนึงนะคะ รีวิวอันนึงโอเค อ่านั่นบ้านผมประมาณนี้นะคะ ว่าเหมือนเดิมค่ะ ถ้าพี่ๆชอบ Final Destination แล้วก็เป็นคนบ้าดูหนังชอบดูดูรวดเดียวอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนที่จริงจังอ่ะเราเป็นเพื่อนกันได้ค่ะ อ่าโอเค สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่ทุกท่านนะคะที่รับฟังกันสุดท้ายนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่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 ะ จุ๊บจุ๊บ